สวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนะเจอกันนะก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวละครใหม่ล่าสุดของเกม Genshin Impact เนาะนั่นก็คือในส่วนของ Clorinde นั่นเองนะครับในคลิปล่าสุดนะครับเราได้พูดคุยกันไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของตู้กาชาของ Clorinde ใช่ไหมครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นบทพิสูจน์เนาะว่าตัวละครนี้พอออกมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ value โดยภาพรวมแล้วเป็นยังไงกันบ้างเราก็จะพูดคุยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill ต่างๆของตัวละครวิธีการปั้นการจัดทีมรวมถึง value ในเชิง meta พอจะจัดให้ทุกคนครบเครื่องหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้แล้วไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและปลอดภัยการันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 รายเติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด Justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ 100,000 ไลค์ทาง KOPay เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง KOPay ที่เดียวเลยนะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับว่าตัวของ Clorinde นั้นมีวิธีการปั้นยังไงอะไรกันบ้างนะครับมารู้จัก skill ต่างๆของตัว Clorinde ก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวของ Clorinde นั้น mechanic สำคัญของเขาจะไปอยู่ที่ในส่วนของ skill E เลยเนาะก็คือกดไปปุ๊บใช่ไหมครับตัวของ Clorinde เนี่ยจะเข้าสู่โหมดพิเศษโหมดหนึ่งซึ่งทำให้การโจมตีปกติแล้วก็ skill E ของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบใหม่นะครับการโจมตีปกติของ Clorinde ก็จะเป็นการโจมตี damage ไฟฟ้าไปข้างหน้านะครับก็คือหยิบปืนขึ้นมาทำ damage นั่นแหละพร้อมกับมีการเพิ่มบ่วงพันธชีวันให้กับตัวเองเพิ่มเติมนะครับส่วนในส่วนของ skill E นะครับก็จะกลายร่างไปเป็นการพุ่งไปข้างหน้าทำ damage ไฟฟ้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าจุดแตกต่างก็คือมันจะเป็นการล้างบ่วงพันธชีวันของตัวเองทิ้งนะครับโดยที่ว่ามี mechanic เพิ่มเติมนิดนึงด้วยก็คือไอการโจมตีปกติที่ใช้ปืนเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีตัวคูณ damage ที่แรงมากขึ้นเมื่อบ่วงพันธชีวันของเราน้อยๆในขณะที่นะครับ skill E จะเป็นในทิศทางตรงข้ามก็คือถ้าสมมติว่าคุณกดในจังหวะที่บ่วงพันธชีวันของเราเยอะใช่ไหมครับตัวของ skill E ของเราก็จะแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วสำหรับวิธีการเล่น Clorinde ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือคุณเริ่มต้นจากการกด skill E ใช่ไหมครับโจมตีปกติ 3 ทีเพื่อทำการเพิ่มปริมาณบ่วงพันธชีวันของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเต็มก็คือครบครึ่งหลอดปุ๊บเรากด skill E 1 ครั้งเพื่อเป็นการล้างบ่วงพันธชีวันทิ้งแล้วก็ทำ damage ไปข้างหน้าด้วยนะครับจากนั้นเราก็จะรัวปุ่มทำการโจมตีปกติใหม่เพิ่มปริมาณบ่วงพันธชีวันใหม่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวของ skill E ของเราจะหมดระยะเวลาลงซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถทำได้ perfect จริงๆเนี่ย combo ของมันจะเป็นประมาณนี้เลยก็คือเป็น 6 N3E หรือว่าสรุปเป็นภาษาคนง่ายๆก็คือโจมตีปกติ 3 ครั้งสลับกับการใช้งาน skill E ทั้งหมด 6 รอบด้วยกันนั่นเองนะครับส่วน skill ultimate นะครับก็จะเป็นลักษณะของการทำ damage ไปข้างหน้าเนาะเป็นวงกว้างทั้งหมด 5 ฮิตด้วยกัน แล้วก็สกิล ultimate นี้ก็ยังมีการมอบบ่วงพัทชีวันให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยอีก 100%ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของสกิล ultimate ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรมากมายเนาะ damage โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับเพราะก็เอาเป็นว่าไม่ต้องซีเรียสละกันนะครับมีก็กดใช้ไปไม่มีก็ไม่ต้องกดใช้นะครับแต่ว่าระมัดระวังไว้นิดนึงละกันว่าเราพยายามอย่ากดสกิล ultimate ระหว่างที่สกิล E ของเราทำงานอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำให้สกิล E ของเราเนี่ยเสีย downtime ไปใช่ไหมใครนึกภาพไม่ออกนึกภาพเหมือนฮูเต่าก็ได้เวลาเรากดสกิล E ปุ๊บเราก็อยากชาร์จโจมตีจนระยะเวลาสกิล E ของเราหมดลงแล้วเราค่อยกดสกิล ultimate ตอนท้ายใช่ไหมครับ Clorinde เป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยก็คือกด E ปุ๊บเราอยากจะร่ายรำในสนามให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยกดสกิล ultimate ซ้ำในตอนท้ายนั่นเองนะครับโดยภาพรวมแล้วตัวละครนี้ก็จะประมาณนี้เนาะส่วน passive ของ Clorinde นะครับที่เพื่อนๆคนรู้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เพื่อนร่วมทีมของเราหรือว่าตัว Clorinde ก็ตามเนาะมีการทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น Electro Charge Quicken หรือว่า Aggravate ใดๆก็ตามนะครับตัวของ Clorinde ก็จะได้ flat damage เพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่ 60% ของ ATK ของ Clorinde โดยสามารถเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ 1,800 หน่วยนั่นเองเนาะตรงนี้ถ้าใครอยากจะ maximize จริงๆนะครับก็คือ ATK ของตัว Clorinde จะต้องอยู่ที่ 3,000 นะครับแต่ว่าตรงนี้เอาเป็นว่าเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสละกัน เพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องทำ ATK ของตัวละครสูงขนาดนั้นเนาะอย่าลืมว่า Clorinde เนี่ยมี stat อื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการทำ damage ด้วยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบนัส damage cri rate cri damage ต่างๆนานา มันก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการทำ damage เหมือนกัน ถ้าคุณจะมานั่งเท stat ไปที่ ATK แค่อย่างเดียวเนี่ยโดยภาพรวมมาแล้วมันไม่ได้คุ้มนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับ passive ข้อนี้ก็คือขอแค่ว่าเราจัดทีมของ Clorinde ให้มันมีการเกิดปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าได้ก็เพียงพอแล้วเนาะอย่าไปเล่นในทีม mono ไฟฟ้าก็โอเคแล้วนะครับ ส่วน passive อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Clorinde ได้รับบ่วงพระราชีวันนะครับมากกว่าหรือว่าเท่ากับ 100%ของพลังชีวิตสูงสุด Clorinde ก็จะได้ cri rate เพิ่มขึ้น 10%นะครับโดยสามารถซ้อนทับได้สูงสุดทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกัน ก็คือพูดได้ง่ายว่า Clorinde ได้ cri rate ฟรีๆอยู่ที่ 20%เต็มๆนั่นเองเนาะซึ่งไอ้บ่วงพระราชีวันที่มากกว่าหรือว่าเท่ากับ 100%ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าขอแค่เราโจมตีปกติ 3 ครั้งกดสกิล E ตาม combo ปกติของ Clorinde เนี่ยเพียงเท่านี้นะครับตรงนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะงั้นก็ถือว่าเป็น passive ที่แจก cri rate ให้เราฟรีๆ 20%ละกันเนาะแล้วนั่นก็คือทั้งหมดนะครับที่เพื่อนๆควรรู้เกี่ยวกับตัวของ Clorinde นั่นเองเนาะทีนี้นะครับเมื่อวานนี้พอจอก็ต้องบอกว่าเราได้มีการ test ตัวละครตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ้ยโดยภาพรวมแล้วตัวละครตัวนี้ในเชิง meta แล้วพอจอมองยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวพอจอมาสรุปให้ทุกคนฟังละกันนะครับสำหรับตัวของ Clorinde นะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณคาดหวัง power level ระดับพี่นิวเลตอะไรแบบนี้ตัว Clorinde อาจจะไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ระดับ meta นั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติด top tier meta ขนาดนั้นนะครับทีมส่วนใหญ่ของ Clorinde เนี่ยโดยภาพรวมแล้วจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 3 ทีมทุกคน ก็คือจะมีในส่วนของทีม Aggravate นะครับ Quick Bloom แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเป็นในส่วนของ Overload นะครับหน้าตาของทีมมันก็เลยจะไปคล้ายๆกับตัวละคร carry บางตัวอย่างตัวของเคอร์ฉิง ยาเอะหรือว่าในส่วนของไซโนเนาะเพราะว่าตัวละครพวกนี้เราสามารถเล่น Aggravate Quick Bloom แล้วก็ Overload ได้เหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกว่า Clorinde เนี่ยมี power level หรือว่ามีความสามารถของตัวละครที่อยู่ระดับที่ใกล้เคียงกับตัวละครพวกนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีความสนใจในทีมกลุ่มพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชื่นชอบ playstyle ของยาเอเคอร์ชิงหรือว่าไซโนอะไรมากมาย Clorinde ก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้เราได้เล่นกันเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องมานั่งเปรียบเทียบกันเพิ่มเติมนิดนึงเนาะว่าเอ้ยแล้ว Clorinde มีความแตกต่างอะไรจากตัวละคร carry พวกนี้นะครับต้องบอกว่าข้อดีข้อแรกของ Clorinde เลยนะครับก็คือเรื่องของการที่ว่าเขาเป็นตัวละครที่ไม่ต้องการความปลอดภัยในการเล่นอะไรมากมายนะครับด้วยความที่ skill E ของเขาเนี่ยมีความสามารถในการ heal ตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมก็ทำให้เวลาที่เราจัดทีมให้กับตัวของ Clorinde เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแคร์ตัว heal อะไรมากมายใช่ไหมครับคุณอยากเล่น Aggravate คุณสามารถใส่เป็นฟิชคาซะฮะไนดะโดยที่ว่าไม่มีตัวละคร heal สักตัวเลยก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วตัวของ Clorinde เนี่ยสามารถ heal ตัวเองได้กันอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะแตกต่างจากในส่วนของยาเอะเคอร์ชิงแล้วก็ไซโนใช่ไหมครับสามตัวละครพวกนี้เนี่ยจะต้องการความปลอดภัยที่สูงขึ้นมาหน่อย อย่างยาเอะเองไม่ได้สามารถ heal ตัวเองได้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะเล่นเป็นยาเอะฟิชคาซึฮะอีกตัวละครนึงก็อาจจะใส่ไนดะค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่มี heal เลยจริงไหมก็อาจจะต้องหนีไปใส่ในส่วนของเหยาเหยาหรือว่าในส่วนของหมอไปแทนอะไรแบบนี้หรือว่าในส่วนของเคอร์ชิงก็หน้าตาคล้ายๆกับยาเอะนั่นแหละนะครับทีมก็จะทรงคล้ายๆกัน ส่วนไซโน่นะครับโอ้โหตัวละครนี้ยิ่งหนักเลยใช่ไหมกด ulti ไปปุ๊บนะครับคุณต้องการทั้งโล่กันกระเด็นทั้งในส่วนของการ heal เพราะว่าเป็นตัวละครยืนสนามนาน ก็ทำให้ความปลอดภัยในการเล่นก็เรียกได้ว่าต้องใช้สูงอยู่ประมาณหนึ่งในขณะที่ Clorinde เนี่ยไม่ค่อยต้องใช้เนาะเพราะว่าเขา heal ตัวเองได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าถามว่า Clorinde ไม่ต้องการความปลอดภัยในการเล่นเลยหรือเปล่านะครับคำตอบก็คืออาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคือในสถานการณ์ปกติทั่วๆไปเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ต้องการนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ได้เขาสามารถ heal ตัวเองได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าในบางสถานการณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นใน Abyss ปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เราไปเจอกับมากูเกนคิ3ตัวไปเจอกับ monster ในห้อง 2 ที่เป็นตัวของโคโปเลียสใช่ไหมครับ monster พวกนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วมันชอบผลักเราให้กระเด็นใช่ไหมครับตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหากับ Clorinde เพราะว่าตัวของ Clorinde เนี่ยเวลาที่เขากด skill E ไปแล้วเขามี combo ประจำตัวของเขาอยู่ใช่ไหมครับทุกคน normal attack 3ทีตามด้วย skill E กลับไป normal attack ใหม่อะไรแบบนี้นะครับเราต้องวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็น combo เป็นชุดๆไป ถ้าเราโดนขัดจังหวะเนี่ย combo พวกนี้ก็จะสูญเสียไปใช่ไหมครับก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เวลาที่เจอสถานการณ์ที่ aggressive ขึ้นมาหน่อย monster ที่ทำเรากระเด็นได้เยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาก็เลยต้องการโล่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างจากตัวของยาเอกกับเคอร์ชิงใช่ไหมครับยาเอเองอ่ะด้วยความที่เขาเป็นตัวละครที่คุณเสกเสา3ต้นนะครับแล้วก็คุณสามารถสลับตัวออกได้เลย หรือว่าเคอร์ชิงคุณกด E 2ที ulti ปุ๊บก็ไม่ต้อง take field เหมือนกันสามารถสลับตัวได้อีกเหมือนกันอะไรแบบนี้ตัวละครพวกนี้จะมีความต้องการโล่ที่ต่ำกว่านั่นเองนะครับเพราะโดยภาพรวมแล้วก็เลยกลายเป็นว่า Clorinde เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เวลาเจอสถานการณ์ปกติทั่วไป monster ไม่ได้ aggressive มากอะไรแบบนี้เป็นตัวละครที่รีด DPS ได้ดีมากๆ เพราะทีมของเขาเนี่ยเราสามารถจัดให้ full damage ได้เต็มที่เลย แต่ว่าในสถานการณ์ที่ monster aggressive ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับการไปใช้งานตัวละคร carry ตัวอื่นที่ไม่ต้องมานั่งซีเรียสเรื่อง combo ตัวละครอะไรมากมายใช่ไหมครับก็จะมีความเหมาะสมมากกว่านั่นเองเนาะเพราะงั้นนะครับก็โดยภาพรวมแล้วเอาเป็นว่า สำหรับใครก็ตามที่คิดจะเปิด Clorinde นะครับมีสิ่งที่เพื่อนๆต้องถามตัวเองอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องด้วยกันเนาะเรื่องแรกก็คือชอบทีมของ Clorinde ไหมใช่ไหมครับทีมที่ Clorinde สามารถเล่นได้ก็จะมี Aggravate Quick Bloom แล้วก็ Overload ถ้าไม่ได้สนใจในทีมพวกนี้เนี่ยการพิจารณาเปิดตัวละครตัวอื่นก็จะคุ้มค่ามากกว่าแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่สนใจใช่ไหมครับก็ถามตัวเองต่อในข้อที่2เนาะว่าในกลุ่มทีมพวกนี้คุณสนใจ playstyle ของตัวละครไหนมากกว่ากันนะครับต้องการตัวละครที่วิบวับวิบวับสลับไปมารัวปุ่มรัวๆอะไรเงี้ยตัวละครอย่างตัวของ Clorinde ก็จะค่อนข้างเหมาะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่ชอบตัวละครแบบง่ายๆเล่นสบายๆกด E 3 ทีสลับตัวออกได้เลย กลุ่มของตัวยาเอะก็จะเหมาะสมมากกว่า หรือใครก็ตามที่ชอบแบบว่า combo ชอบในเรื่องของการกด QTE เล่นตัวละครตัวนึงยาวๆอะไรแบบนี้ไซโน่ก็จะเหมาะมากกว่านั่นเองเนาะเพราะนั้นก็สามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับพอจะพามาดูเรื่องของการปั้นตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าโดยภาพรวมแล้ว Clorinde เนี่ยมีวิธีการปั้นอย่างไรกันบ้างเนาะเริ่มที่เลเวลก่อนละกันนะครับสำหรับเรื่องเลเวล Clorinde นะครับพอจะแนะนำว่าควรจะเอาขึ้น 90 เป็นอย่างมากเลยเนาะเหตุผลเป็นเพราะว่าทีมของ Clorinde ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะนิยมเล่นกันในทีม Aggravate กับในทีมQuick Bloom ใช่ไหมครับซึ่ง 2 ปฏิกิริยาธาตุอันนี้เนี่ยเรื่องของเลเวลของตัวละครที่trigger ปฏิกิริยามีความสำคัญต่อเรื่อง damage นะครับเพราะงั้นการเอาขึ้น 90 เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่าทิ้งไว้ที่ 80 หรือว่า 70 เนาะแล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์นะครับพอจอแนะนำว่าสิ่งเดียวที่เราควรอัพเลยก็คือจะเป็นในส่วนของ skill ธาตุนะครับตัวคูณ damage ต่างๆ เวลาที่เรากด skill E แล้วก็สแปมปุ่มรัวๆอะไรพวกนั้นเนี่ยใช่ไหมครับพวกนั้นจะอยู่ที่ในส่วนนี้เนาะแต่ว่าต้องเตือนเอาไว้นะครับว่าถึงแม้ว่าตัวคูณต่างๆ จะอยู่ที่ในส่วนของ skill ธาตุก็ตาม แต่ damage ที่ออกไปเราไม่นับเป็น skill ธาตุนะครับมันนับเป็นเรื่องของ normal attack talent แทน ซึ่งตรงนี้จะมีความสำคัญในแง่ของการปั้นตัวละครหรือว่าการ build artifact ต่างๆเนาะพวกอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการเพิ่ม damage เกี่ยวกับการโจมตีปกติอะไรแบบนี้เพื่อนๆสามารถเอามาใส่ให้กับตัว Clorinde ได้ Clorinde ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าอะไรก็ตามที่ buff พวก skill ทง skill ธาตุอะไรแบบนี้ Clorinde จะไม่ได้ประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองนะครับส่วนในส่วนของ skill ultimate นะครับต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้พึ่งในส่วนนี้เยอะเท่าไหร่เนาะโดยภาพรวมแล้วเป็นสัดส่วน damage ที่น้อยมากๆหรือในบางทีเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องกดจะด้วยซ้ำไป กดแล้วเสีย damage ก็มีเหมือนกันนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องอัพเนาะสำคัญสุดจะเป็นเรื่องของ skill E นะครับส่วน normal attack ตรงนี้ไม่ต้องอัพเลยไม่ได้ใช้งานแน่นอน ส่วนเรื่องของอาวุธนะครับมันก็จะเป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นอยู่นะตรงนี้เลยนะครับพอจอก็สรุปเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ให้แล้ว แล้วก็มีการจัด tier ให้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเลือกตาม tier ได้ตามใจชอบเลยเนาะดีสุดนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ดาบด้วยกันโดยภาพรวมแล้วแรงใกล้ๆกันนะครับก็จะมีดาบประจำตัวของ Clorinde อย่างตัวของ Absolution แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นในส่วนของฮารันเกปกุฟุสึนะครับก็ใครมีดาบประจำตัวอายาโตะอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดในส่วนของประจำตัว Clorinde แต่อย่างใดเนาะเพราะว่ามันแรงต่างกันไม่ได้มากนะครับส่วน tier ที่รองลงมานะครับก็จะเป็นกลุ่มดาบ 5 ดาวที่แจกเรื่องของ crit rate crit damage ตามปกติเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Mistsplitter นะครับ Light of Foray Incision ดาบประจำตัวของแต้ม มิซุกิริใช่ไหมครับดาบประจำตัวชิโอริหรือว่าจะเป็นในส่วนของดาบ Jade Cutter ก็ตามนะครับโดยภาพรวมแล้วดาบพวกนี้แรงพอๆกันเพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะว่าจะใช้ดาบไหนนะครับอ๋อแล้วก็มี4ดาวอันนึงที่เรียกได้ว่าดีมากๆเลยแล้วก็พอจอจัดให้อยู่ใน tier นี้เหมือนกันก็คือจะเป็นในส่วนของ Black Sword นั่นเองนะครับใครที่เติม BP เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสามารถเก็บขัดเกลา Black Sword ได้เรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอา Black Sword มาให้ตัวของ Clorinde ใช้งานได้เลยนะครับโดยภาพรวมแล้วแรงใกล้ๆกับอาวุธ5ดาวเลยเนาะส่วนผู้เล่นสายฟรีนะครับก็มาโฟกัสที่ดาบ tier B ได้เลยนะครับก็ที่แนะนำมากๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ Finale of the Deep เนาะดาบครับประจำเมืองฟอนเทนนะครับสามารถหยิบอันนั้นมาใช้งานได้โดยภาพรวมแล้วแรงใกล้ๆกับตัวของ Black Sword R1 เลยนะครับแล้วก็อีกดาบหนึ่งที่อยู่ใน tier เดียวกันก็จะเป็นในส่วนของ Lion Law เนาะก็สามารถหยิบมาใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนในส่วนของ tier C นะครับอันนี้จะเป็นพอจะไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ละกันเพียงแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่แบบว่าเล่นคาซึฮะอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าณเมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นในส่วนของ Iron Sting ใช่ไหมแต่ว่าณปัจจุบันเปลี่ยนไปใช้เฟโวแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้ Iron Sting นอนคลังอยู่อะไรแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถเอา Iron Sting มาโยนให้ตัว Clorinde ใช้งานได้อีกเหมือนกันนั่นเองโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียของในการ craft ดาบ Finale of the Deep ใหม่นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับมาคุยกันเรื่องของเซต Artifact กันบ้างสำหรับตัวของเซต Artifact ที่พอจอแนะนำให้ใส่กับตัวของ Clorinde เนี่ยโดยภาพรวมแล้วจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เซตด้วยกันทุกคนเซตแรกคือ Harmonic Whimsy ก็คือเซตนี้แหละนะครับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เซต2มีเรื่องของการแจก ATK ให้เรา 18% ใช่ไหมครับแล้วก็เซต4ก็คือจะแจก damage bonus ให้ตัวละครเพิ่มขึ้น 54% เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงบ่วงพันธชีวันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ Clorinde เป็นตัวละครที่เล่นกับเรื่องของบ่วงอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ทำให้สามารถเข้าถึง damage ต่างๆที่เซตนี้แจกได้แต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจจะไม่ได้ฟาร์มเซตนี้เนาะรู้สึกว่าเป็นดันที่ไม่ได้ดีอะไรมากมายมีอีกเซตหนึ่งนะอีกเหมือนกันนะครับที่พอจอแนะนำให้ใส่แล้วก็พอจอมองว่าโดยภาพรวมแล้วดีกว่าซะด้วยซ้ำไปเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของ Thundering Fury นะครับในแง่ของ damage นะครับส่วนตัวของตัว Clorinde พอเวลาใส่เซตนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงสู้กับตัวของ Harmonic Whimsy แต่ว่าเรื่อง rotation ต่างๆเวลาที่เราเล่น Clorinde ในเซตนี้เนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างลื่นไหลมากๆเพราะว่าเซตนี้นะครับเซต4มีเรื่องของการลด cooldown skill ด้วยนะครับมันทำให้เวลาที่เราไปเจอกับ monster หลายๆ wave ใช่ไหมบางทีเราไปเจอกับ monster แบบเยอะๆเราก็อาจจะอยากเล่นตัวละคร support เยอะขึ้นใช่ไหมครับสลับคาซึฮะมารวบ monster wave ใหม่สลับไปหาไนดะเพื่อทำการแปะ mark ใหม่ใส่ตัวของ monster ใน wave ต่อๆไปอะไรแบบนี้ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้เป็นในส่วนของ Harmonic Whimsy หรือว่าเซต Artifact อื่นๆเนี่ยพอเราสลับกลับมาที่ Clorinde ใช่ไหมครับมันจะติด cooldown skill ทุกคนแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถร่ายรำได้ทันทีแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เป็น Thundering Fury เนี่ยเราสลับเล่นตัวละคร support ปุ๊บใช่ไหมครับกลับมาที่ Clorinde ใหม่เราสามารถกด skill E ได้เลยแล้วก็ร่ายรำได้ทันทีนั่นเองนะครับก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้ว rotation ของทีมมันค่อนข้างลื่นไหลมากกว่าแล้วก็เป็นอะไรที่พอจอค่อนข้างแนะนำมากกว่านั่นเองเนาะแต่ว่าก็อย่างที่พอจอบอกนั่นแหละนะครับว่าโดยภาพรวมแล้ว2เซตนี้นะครับถือว่าภาษีพอๆกันเนาะในแง่ของเซต Thundering Fury อาจจะทำให้ rotation ของทีมมีความหลากหลายมากกว่าแต่ว่า damage ส่วนตัวของ Clorinde ก็น้อยกว่าในแง่ของการใส่ Harmonic Whimsy เหมือนกันเพราะตรงนี้ก็เลยหมายความว่าเพื่อนๆจะเลือกใส่ Artifact อันไหนก็ได้นะครับใครฟาร์ม Harmonic Whimsy ไว้ดีแล้วนะครับก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของ Thundering Fury หรือว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่เมื่อก่อนเล่นไซโนใช่ไหมครับเล่นเคอร์ชิงแล้วใส่ Thundering Fury อยู่ ถ้าคุณมองว่าเซต Artifact Thundering Fury ของคุณเนี่ยดีมากๆแล้วใช่ไหมครับ stat ต่างๆสวยมากๆแล้ว เพื่อนมันก็สามารถโยกของของไซโนกับเคอร์ชิงเนี่ยมาให้ตัวของ Clorinde ได้เลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปฟาร์ม Harmonic Whimsy ใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ 2 ดันนี้นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นดันที่คุ้มค่าสำหรับคุณมากใช่ไหมครับ Harmonic Whimsy ก็ผมไม่ได้เปิดเจเล็กอะถ้าฟาร์มดันนี้ก็มีในส่วนของ Clorinde ได้ใช้คนเดียว ไปฟาร์มในส่วนของ Thundering Fury นะครับก็มีซูเตอร์อีกซูเตอร์ผมก็ไม่ได้ใช้มี artifact อื่นแนะนำไหมใช่ไหมครับก็ที่แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Gladiator นะครับก็คือ artifact เซตนี้นั่นเองนะครับผม ตัวของ Gladiator เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกับตัวของ Harmonic Whimsy นั่นแหละก็คือเป็นเรื่องของการแจก ATK ให้เรา 18%ใช่ไหมครับแล้วก็เซต4จะมีเรื่องของการแจก damage bonus 35%ก็จะเห็นว่ามันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า damage bonus ที่แจกเนี่ยจะแจกน้อยกว่า ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็น Harmonic Whimsy ในเวอร์ชันที่downgrade ลงมานั่นเอง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเพื่อนๆไม่ต้องฟาร์มใช่ไหมไปตีบอสมาเรื่อยๆ ไปทำนู่นทำนี่เดี๋ยวมันก็drop ให้เรานะครับเพราะงั้นก็จะใช้งานเซตนี้ก็ได้ หรือว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่อ่ะเพื่อนๆอาจจะแบบว่า main เซียวใช่ไหมครับรู้สึกว่าแบบฟาร์ม Mermillion ให้เซียวเยอะมากๆ อีกเซตหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถใส่ให้ตัว Clorinde ได้ก็จะเป็นในส่วนของ Echo นะครับ แล้วก็พอดีเลยว่าอยู่ดันเดียวกับเซียวใช่ไหมเพื่อนๆก็ฟาร์ม Mermillion ให้ตัวเซียวไป แล้วก็ Echo ก็โยนให้กับตัวของ Clorinde ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้พอจอค่อนข้างต้องเตือนไว้นิดนึงว่า Echo เนี่ยมีปัญหาเรื่อง ping นิดนึงนะครับสำหรับใครที่เล่นในต่างจังหวัดหรือว่าพื้นที่ที่บอกว่า ping สูงๆเนี่ยเซต Echo จะทำงานได้ไม่ค่อยดีเนาะ และโดยภาพรวมและ damage จะ drop ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ไว้ด้วยนะ ส่วนเรื่องของค่า status นะครับในส่วนของนาฬิกานะครับให้เพื่อนๆดูตามทีมนะว่าเราเล่น Clorinde ในทีมแบบไหนนะครับสำหรับทีมไม้นะครับเช่นทีม a g g a w a t หรือว่าทีม Quick Boom นาฬิกาเราสามารถเลือกได้ 2 อย่างเนาะก็คือจะมี ATK ก็ได้ หรือว่าจะเป็นนาฬิกาความชำนาญธาตุก็ได้ โดยให้เราดูตามออฟลองนะครับอันไหนติด cri rate cri damage มากกว่ากันเพื่อนๆสามารถเลือกใช้อันนั้นได้เลยเนาะโดยภาพรวมแล้วดีกว่านะครับส่วนในทีมอื่นๆนะครับยกอย่างเช่นทีม Overload ทีม Hyper Carry หรือว่าใครเอา Clorinde ไปเล่นในทีม Tracer อะไรแบบนี้โดยภาพรวมแล้ว ATK ดีที่สุดเนาะก็ให้เราเลือกใช้อันนั้นไปแล้วกันนะครับส่วนในส่วนของถ้วยนะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้แค่อันเดียวก็คือเรื่องของโบนัสไฟฟ้านะครับ ATK อาจจะใช้งานได้ในบางทีม เช่นทีมที่เล่นคู่กับตัวของฟูรินะเนาะเพราะว่าฟูรินะมีเรื่องของการแจกโบนัส damage ให้เราเยอะแล้วใช่ไหมครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นถ้วย ATK ได้ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วยังไงซะถ้วยโบนัสไฟฟ้ายังดีที่สุดอยู่นะครับส่วนของหมวกนะครับอันนี้ให้เลือกตาม status ที่เราขาดเนาะก็คือให้เราใส่เป็น cri rate หรือว่า cri damage ก็ได้ โดยที่ว่าเอาเราดูว่าอาวุธของเราเนี่ยเลือกใช้เป็นอะไรใช่ไหมครับถ้าคุณใช้เป็น Absolution อาวุธประจำตัวของ Clorinde ใช่ไหมครับมันมีการแจก cri damage ให้เราเยอะ ก็ใส่ไปในส่วนของ cri rate เอา แต่ว่าในขณะที่ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นในส่วนของอาวุธที่เป็น cri rate เช่น Black Sword อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ใส่ส่วนหัวเป็น cri damage เอาอะไรแบบเนี้ยอ้อแล้วก็อย่าลืมดูด้วยนะครับว่าตัวของ Clorinde เองเนี่ยมี passive อยู่ 1 ข้อใช่ไหมที่มีเรื่องของการแจก cri rate ให้กับตัวละครเพิ่มขึ้น 20% ก็อย่าลืมเอา 20%ตรงนี้มาคำนวณเรื่องของ status ของตัวละครด้วยละกันนะครับส่วนเรื่องของค่า status รองนะครับตัวของ Clorinde นั้นโฟกัสหลักๆเลยก็คือเรื่องของค่า cri rate cri damage นะครับรองลงมาจะเป็นเรื่องของ ATK แล้วก็ในบางทีมยกตัวอย่างเช่นในทีมไม้ก็อาจจะเอา EM มาใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับแต่ว่าในทีมปกติทั่วไปเช่น Overload ในส่วนของทีม Hyper Carry Tracer อะไรแบบนี้พวกนี้ EM ไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย ก็การฟาร์มติดพวกนี้มาก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของ ER นะครับอย่างที่บอกไปว่าตัว Clorinde เองเป็นตัวละครที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องของ ulti มากเนาะเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องทำนะครับสามารถเล่น ER 0ได้เลย ต่อมานะครับมาดูส่วนของเรื่องของทีมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับทีมของ Clorinde นั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอจอได้ทำการ test ไปนะครับไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วเนาะภายใน live stream นะครับใครอยากไปดูบรรยากาศการ test หรือว่าไปดูวิธีการ test จริงๆของพอจอเนี่ยก็สามารถแวะไปดูกันได้ที่ live stream นั้นเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้พอจอสรุปให้ฟังแล้วกัน ทีมที่ดีที่สุดสำหรับตัวของ Clorinde นะครับณปัจจุบันจะเป็นทีมตามที่ทุกคนเห็นอยู่ณตรงนี้เลย ก็คือจะเป็นในส่วนของทีม Aggravate นั่นเองนะครับก็คือเราจะใส่เป็นตัวละครไฟฟ้า 1 ตัว ตัวละครธาตุลม 1 ตัว แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นตัวละครธาตุไม้นั่นเอง ตัวละครไฟฟ้านะครับที่เราใส่มาคู่กับตัวของ Clorinde พอจอแนะนำให้ใส่เป็นฟิชมากที่สุดเนาะเพราะว่าในทีม Aggravate เนี่ยฟิชเรียกได้ว่ามี damage ที่ส่วนตัวที่สูงมากๆ แล้วก็กิน fill time ไม่นานนะครับมันทำให้ตัวของ Clorinde เนี่ยสามารถไล่ลำได้เต็มที่นะครับส่วนตัวละครธาตุลมนะครับเราสามารถเลือกใส่ได้ 2 ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของคาซะหรือว่าซูโครสก็ได้ 2 ตัวละครนี้มีความสามารถในการรวบซึ่งเหมาะกับ nature ของทีม Aggravate พอดีเลยเพราะว่า Aggravate เป็นทีมที่เหมาะกับมอนหมู่ใช่ไหมการรวบก็ทำให้เราสามารถ control มอนหมู่ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ตัวคาซะเองกับซูโครสก็มีเรื่องของการ buff ตัว Clorinde กับตัวฟิชให้แรงมากขึ้นด้วย เพราะงั้นก็เลยค่อนข้างแนะนำให้ใส่มากๆนะครับส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวละครธาตุไม้ ซึ่งพอจอแนะนำให้ใส่ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไนดะนะครับซึ่งหลายๆคนพอดูแล้วใช่ไหมครับก็อาจจะรู้สึกว่าเออทีมมันดูไม่ค่อยปลอดภัยขนาดนั้นนะแล้วมันน่าเล่นจริงๆใช่ไหมใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าสำหรับ Clorinde เองเนี่ยนะครับมันโอเคอยู่เนาะสำหรับทีมหน้าตาประมาณแบบนี้ เพราะว่าskill E ของ Clorinde นะครับมีความสามารถในการ heal ตัวเองด้วย เวลาที่เราทำการกด E ในแต่ละครั้งใช่ไหมครับก็ช่วยทำให้เขาสามารถ sustain ตัวเองได้ แล้วก็ตัวละครตัวอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นฟิสคาชะหรือว่าไนดะเนี่ยสามตัวละครนี้เราไม่ได้ยืนสนามนานเพราะงั้นเรื่องของ damage เนี่ยเราจะไม่ค่อยโดนอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ทีมของ Clorinde เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละคร healer อะไรมากมายเนาะเราสามารถ sustain ได้ด้วย kit ต่างๆของ Clorinde แค่อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอยู่บางกรณีเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราไปเจอกับ monster ที่ aggressive ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับเช่นตัวของคอปอเลียสใช่ไหมครับหรือว่ามากูเกนคิที่ว่ามันมี monster 3 ตัวที่คอยสับหัวเราเรื่อยๆ บางทีแล้วการ sustain ของตัว Clorinde อาจจะไม่เพียงพอได้ใช่ไหมครับในกรณีแบบนี้เนี่ยพอจอก็แนะนำว่าให้เราถอดไนดะทิ้ง แล้วใส่ตัวละคร sustain ตัวอื่นเข้ามานะครับซึ่งตัวละครที่แนะนำมากๆเลยก็จะเป็นในส่วนของคีราระนะครับซึ่งก็เป็นตัวละครสร้างโล่ใช่ไหมครับก็ทำให้ Clorinde เนี่ยสามารถไล่ลำในสนามได้ง่ายมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างดีเนาะนะครับอีกทีมหนึ่งที่พอจอแนะนำอีกเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของทีม Quick Boom นะครับทีมนี้ก็จะคล้ายกับทีม Hyper Bloom เลยก็คือเราใช้เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไม้ใช่ไหมครับสร้างมะเฟืองขึ้นมาเอาไฟฟ้าปิดปฏิกิริยาแล้วก็เกิดเป็น damage มะเฟืองพุ่งไปสู่ ไปใส่ตัวของ monster ใช่ไหมเพียงแต่ว่านะครับคอนเซปต์ของทีม Quick Bloom ก็คือแทนที่เราจะใช้เป็นตัวละครธาตุน้ำที่สามารถล้างธาตุไม้ได้เยอะๆใช่ไหมครับเช่นเราใช้เป็นตัวของซิงชิวอะไรแบบนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเราใช้เป็นตัวละครธาตุน้ำที่แปะน้ำได้น้อยๆมาแทนเช่นเราใช้เป็นในส่วนของฟรุยนะเย่หลานหรือว่าตัวของโคโคมิอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าอ่ะเราคงยังรีดในส่วนของมาเฟืองได้เหมือนเดิมแต่ว่าออร่าธาตุไม้บนหัว monster เนี่ยจะไม่หายไปและทำให้ Clorinde ของเราเนี่ยเกิดปฏิกิริยาธาตุ aggravate ได้เรื่อยๆนั่นเองเนาะซึ่งตัวละครที่เหมาะในทีมนี้มากๆเลยนะครับก็แน่นอนทีมก็จะจัดประมาณนี้นะครับจะเป็น Clorinde นะครับตัวละครธาตุน้ำ1ตัวซึ่งมีความสามารถในการแปะน้ำไม่ได้เยอะมากก็ที่แนะนำจะมี3ตัวด้วยกันเนาะก็คือฟรีนะเย่หลานแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นโคโคมินะครับเพียงแต่ว่าโคโคมิเนี่ยพอจออาจจะแนะนำน้อยลงมาหน่อยเนาะเป็นเพราะว่าตัว skill ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น Circle Impact ไปนิดนึงใช่ไหมครับวางแมงกะพรุนไปแล้วเราก็เล่นได้แค่ตรงนั้นถ้าเราหลุดจากระยะแมงกะพรุนไปแล้วก็ damage ต่างๆมันก็ตกใช่ไหมครับก็อาจจะไม่แนะนำมากก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวละครธาตุน้ำแนะนำให้ใส่แค่ฟรุยนะกับเย่หลานละกันนะครับแล้วก็ตัวละครธาตุไม้ก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวของไนดะเนาะส่วนอีกสล็อตหนึ่งนะครับเราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งหมด2ธาตุด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นธาตุไม้ก็ได้หรือว่าจะเป็นไฟฟ้าก็ได้สำหรับตัวละครธาตุไม้นะครับที่แนะนำที่สุดจะเป็นในส่วนของหมอไปนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากใส่ธาตุไม้ใส่เลือกใช้เป็นไฟฟ้าแทนเนี่ยสำหรับสล็อตที่4ตรงนี้ก็ต้องเลือกเป็นตัวละครไฟฟ้าที่ไม่ trigger มาเฟืองเนาะเพราะว่าคน trigger มาเฟืองมันเป็น Clorinde ใช่ไหมครับเราต้องไม่ให้ตัวละครพวกนี้แย่งมาเฟืองเนาะก็ที่แนะนำจะมี2ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีฟิชกับอีกตัวหนึ่งก็คือเปโตนั่นเองโดยภาพรวมแล้ว damage ก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับอีกทีมหนึ่งนะครับที่พอจอแนะนำอีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของทีม Overload นั่นเองเล่นเป็นในส่วนของ Clorinde ฟิชชึบลึสแล้วก็เป็นในส่วนของโทมะนะครับชึบลึสจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นC6 ก็ได้นะครับขอแค่ว่าใส่ชึบลึสเข้ามาในทีมแค่นี้ก็ดีมากๆแล้วเพราะว่าเขามีความสามารถในการแจก ATK ได้แล้วก็มีเรื่องของการลดต้านธาตุไฟฟ้าแล้วก็ธาตุไฟด้วยแค่นี้ก็ดีมากๆแล้วไอ้เรื่องโบนัส damage ถามว่าที่ได้จาก C6 เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นมากนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เราเลือกในส่วนของโทมะเข้ามาในทีมนี้นะครับเป็นเพราะว่ามันมี synergy ที่ดีกับตัวของ Clorinde ค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างโล่ใช่ไหมครับซึ่งโล่ของโทมะนั้นมันจะหนาขึ้นเมื่อเราทำการโจมตีปกติใช่ไหม Clorinde เป็นตัวละครที่เล่นกับเรื่องนี้พอดีเลยก็ทำให้โล่ของโทมะค่อนข้างหนาแล้วก็โล่ตรงนี้นะครับ Clorinde ก็สามารถไล่ลำได้สบายมากขึ้นด้วยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งซีเรียสเรื่องการกระเด็นอะไรมากมายใช่ไหมครับแถมตัวของโทมะเองก็มีการปล่อยคลื่นไฟเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับทำให้เกิดปฏิกิริยา overload เรื่อยๆส่งผลทำให้ passive ต่างๆของชิปลิสเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่และยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวของโทมะเองยังมี C6 ด้วยซึ่งช่วยเหลือในเรื่องของการทำให้การโจมตีปกติของตัว Clorinde เนี่ยมี damage ที่แรงมากขึ้นอีก 15% นะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็เลยค่อนข้างน่าใส่มากๆเพียงแต่ว่าระมัดระวังนิดนึงละกันว่าโทมะมีหนึ่งปัญหาใช่ไหมครับที่พอจอพยายามเตือนทุกคนหลายๆรอบแล้วก็คือเขามีปัญหาเรื่องพลังงานนะครับก่อนจะหยิบมาเล่นนะครับก็อย่าลืมดูโทมะให้เรียบร้อยก่อนเนาะว่าถึง C4 แล้วหรือยังเนาะเพราะว่า C4 มีส่วนช่วยเรื่องของพลังงานของโทมะค่อนข้างมากนะครับก็ทำให้ตัวโทมะเนี่ยเหมาะกับทีมนี้จริงๆนั่นเองเนาะ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็โดยภาพรวมแล้วอย่างที่จะบอกไปใช่ไหมครับว่า Clorinde ก็คงยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบก็สามารถเปิดได้เลยแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่แบบว่าอาจจะไม่ได้อวยขนาดนั้นแค่อยากได้ตัวละครตัวหนึ่งที่มี mechanic สนุกๆเนี่ยนะครับก็อย่าลืมสิ่งที่พอจอให้ตั้งคำถามกับตัวเองไว้นะว่าหนึ่งก็คือนะครับตัวของเราเนี่ยชอบทีมที่ Clorinde นั้นเหมาะหรือเปล่าเนาะทีมที่ Clorinde เหมาะก็อย่างที่พูดไปใช่ไหมครับมีทั้งในส่วนของ Overload Quick Bloom ใช่ไหมครับหรือว่าในส่วนของ Aggravate ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ชื่นชอบทีมเหล่านี้เนี่ย Clorinde ก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรกับเรามากใช่ไหมครับแล้วก็ข้อที่ 2 ก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าไอ้ทีมพวกนี้เนี่ยมันก็มีคู่แข่งอยู่ที่สามารถทำผลงานได้ดีใกล้ๆกันนะครับเพียงแต่ว่า playstyle มันแตกต่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยาเอเกอร์ชิงหรือว่าไซโนก็ตามก็ลองดูแล้วกันว่าเราชอบ playstyle ของใครมากกว่ากันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามพอจอไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ